สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้สาวเย็นได้เมี่ยงหมูสามชั้นมาฝากพี่น้องค่ะ จะทอดเอานะคะทุกคน แดดแห้งค่ะพี่น้องมาฮอดบ้านแล้ว แดดแห้งจัดเลยค่ะทุกคนค่ะ ถึงบ้านแล้วนะ ได้ห่อเมี่ยงกินเด้อพี่น้อง ห่อเมี่ยงหมูสามชั้น แบบทอดกรอบเอาเด้อพี่น้องบ่ได้อันนั้น มาแซ่บๆนำกันค่ะ มาฮอดเรือนก็เข้าครัวเลยเด้อพี่น้อง หิวจัด แซ่บเนาะ ใช่แล้ว แมว แมวก็อยากนำพี่น้อง น้ำจิ้มตำเองยั่วๆเลยทุกคน หมูกรอบ ลวกอันคำตาเหลียก อืม แดดแห้งปานนี้บ่ได้เล่นกับพี่น้องน้ำ ห่อใส่ขนมเส้น
ไปว่าไปนู่นไหม ไปนู่นไหมว่าง
แซ่บ
รับ ไปคอนโดไว้ละกันนะ ไปคอนโด มันกลับพรุ่งนี้แล้วไงมันจะโอ้โห มันจะเอาตู้เย็น
แมว เนี่ยแมวอยากนำ
แล้วเดี๋ยวมา